นะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับไป กลับบ้านนะครับ หลังเลิกงานนะครับ และผ่าน ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับการก่อสร้าง รถไฟ สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับว่า จะมีอย่างไรนะครับ ขออนุญาตกลับ กล้องนะครับผมขอกลับ ไปชมนะครับ ครับไปชมการก่อสร้างสะพานลอยนะครับ เป็น จะเป็นอย่างไรการก่อสร้างนะครับ สะพานลอย ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์เพื่อข้าม รถไฟ สิ้นสุด ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเมตรนะครับ ครับบริเวณนี้จะมีตลาดนะครับตลาดนัดนะครับวัน วันอังคารนะครับ ขณะนี้ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ สี่เลนจะเหลือประมาณ ไปกับ แต่ละเลนนะครับสองเลนนะครับ ครับมีก่อสร้างหล่อ กราน เสานะครับเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ ครับชม กลางแจ้งนะครับ เราอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับแต่มีอากาศ ร้อนวันนี้นะครับเวลาขณะนี้นะครับมี พระอาทิตย์นะครับ ก้อนเมฆมีสีขาว น้อยลงนะครับมีฟ้ามากพอๆกันนะครับ ไม่มี ก้อนเมฆสีครึ้มสีดำนะครับต้องติดตามอีกครั้งนะครับกลางคืนนะครับ ครับเราอยู่ในช่วง ใกล้ๆกับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับอยู่ในช่วงการ การสัญจรนะครับสัญจร ไปมานะครับ หลังเลิกงานนะครับ ชมบรรยากาศขณะนี้นะครับ ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์ บริเวณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอำเภอเชียงของนะครับ บ้าน ชุมชนบ้านโจกโก้ตำบลเวียงอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย บริเวณนี้มีชุมชนมากมายนะครับ มีทั้ง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับโรงเรียน เชียงของวิทยาคมนะครับและ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับปั๊มน้ำมันสองแห่งนะครับ และ โรงเรียนเอกชนนะครับ ขนาดใหญ่ ที โอ ที นะครับสำนักงานอำเภอเชียงของนะครับ และตชดด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนนะครับบริเวณนี้นะครับ มีแห่ง ราชการหลายแห่งนะครับเอกชนนะครับ เป็นชุมชน หน่วยงานต่างๆขนาดใหญ่เช่นกันนะครับในเขตโจโก้นะครับบ้านโจโก้นะครับ เราอยู่ในช่วงบ้านหาดไคร้ตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ เราไปถึงที่พักบ้านแล้วนะครับเพื่อพักผ่อนนะครับ ครับ เรา กลับถึงบ้านนะครับผมขออนุญาต ลงไลฟ์นะครับพบกันใหม่อีกครั้งนะครับรายงานตาม ถนนการก่อสร้างต่างๆนะครับถนน คู่รถไฟ คู่ขนานนะครับ เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับสิ้นสุดสถานีเชียงของนะครับ ครับพบกันใหม่อีกครั้งนะครับสวัสดีครับ